ง่ายๆกับยาย SOPIN ค่ะ วันนี้ยายจะพามาตัด มะเขือยาวที่เราปลูกลงกระถางค่ะ จะเห็นว่ามันจะเหลืองค่ะ คือสุกแล้วค่ะ แต่ลูกมันก็ไม่ใหญ่ใหญ่ไม่ได้ใหญ่นะคะ อันต้นโน้นก็เหมือนกันค่ะ เหลืองละ เพราะว่ายายไม่ได้อยู่บ้านค่ะ ยายไปบ้านลูกสาวไปช่วยไปอยู่เป็นเพื่อนเขาอะค่ะ โดยเฉพาะลูกลูกของเขาคือหลานเนี่ยก็จะต้องเข้าเนอร์เซอรี่อยู่แล้ว เราก็จะไปอยู่เป็นเพื่อนตอนกลางคืน นะเผื่อมีอะไรฉุกเฉิน เพราะว่าสามีเขาไม่อยู่ นะไปดูงานค่ะ เราก็ปลูกลงกระถางแต่ด้วยเอ่อเราไม่ได้รดน้ำหลายวันค่ะ เพราะว่าคนที่บ้านเขาเขาก็มีงานแล้วก็ไม่อยู่บ้านด้วย นะ เราก็ไม่ได้รดน้ำ การปลูกลงกระถางมันมีข้อเสียตรงที่ว่าอืมเราต้องรดน้ำทุกวันค่ะ นี้พอเราไม่รดน้ำสองสามวันติดกัน มันก็จะจะเหี่ยวแล้วมันก็จะไม่ไม่ ไม่แข็งแรงไม่เติบโตเท่าไหร่ เดี๋ยวว่างหลังจากที่ยายจะต้องไปต่างจังหวัดอีกรอบนึงค่ะ ยายจะกลับมาลงดินตรงนี้เลย ลงดินตรงนี้เลย มันก็จะอยู่ดูอยู่ได้ยาวๆค่ะ อยู่ได้ยาวๆ เราจะแต่งสาวยังไงก็ได้ค่ะ นะ เนี่ยเดี๋ยวยายก็จะพามาตัดเนี่ย ตัดไปผัด แต่ส่วน อย่างเนี้ยเราก็จะตัดเหมือนกัน ตัดไปจะเอาเม็ดมันทำอะไรหรือเอาไปทำไปผัดไปหมกไปอะไรก็ได้นะคะ มันอาจจะแก่หน่อย เดี๋ยวเราตัดค่ะ อ่านี่ค่ะ เราตัดลูกไม่ใหญ่นะ อันนี้ก็ตัด อันนี้คือมะเขือยาวลูกสีไม่สวยนี่พามาดูต้นที่มะเขือยาวสีม่วงนะที่อยู่ในกระถางเหมือนกันนะคะ ยายจะพามาดู อืมจะเห็นว่าวันที่มา กลับมาจาก ไปอยู่บ้านลูกสาวมาเนี่ยห้าวันหกวัน ต้นเราเหี่ยวเยอะเลย แต่มันก็ไม่ตายพอเรารดน้ำมันก็ฟื้นคืนชีพขึ้นมานะ ปลูกกระถางมันดีอย่างหนึ่งเราสามารถจะเคลื่อนย้ายไปไหนมาไหนได้ แต่ต้องรดน้ำทุกวันมีคนอยู่บ้านนะ หรือถ้าไม่รดน้ำทุกวันเราอาจจะทำเป็นระบบระบบน้ำหยด ก็ได้ แต่ยายก็ไม่ได้ทำนะ เราจะลงดินนะคะเนี่ย บริเวณเนี้ยยาวไปเนี่ยมันก็จะมีดินว่างเนี่ยเราก็จะจับลงดินให้หมดเลยแต่เราต้องลงตอนเย็นๆค่ะอันนี้ตัดค่ะ นะเดี๋ยวไปทำ ชุบไข่ทอดจิ้มน้ำพริก เนี่ยค่ะ นะแก่ๆก็ได้ทั้งนั้นตัดหมดเลยนะ ต้นมันจะได้ฟื้นขึ้นหน่อยนะมันไม่ต้องมาเลี้ยงลูกมันนะคะ นี่เดี๋ยวยายไปต่างจังหวัดสามวันถ้าฝนไม่ตก คนที่บ้านรดให้ก็ดี บางทีเขาไม่อยู่ นะ เราก็ ไม่ได้รด มันก็จะจะไม่ไม่งามค่ะ มันก็ขาดน้ำ แต่มันก็ไม่ตายง่ายๆนะ ปุ๊บ อ่า ตัดเลย อ่า เนี่ยค่ะ ตัด เนี่ย เอาไปแกงไปอะไรก็ได้ นี่ก็ตัดเห็นไหม มันไม่ค่อยงาม บอกแล้วว่าเราต้องรดน้ำฉ่ำๆทุกวันเลย ไม่เป็นไร เราปลูกไป มีดินเราก็ลงดินไป ไม่มีดินเราก็ลงกระถางนี่แหละ แต่ต้องหมดรดน้ำทุกวันนะ โอเค เนี่ยก็เก็บได้ มีอีก มะเขือเปราะก็มีเนี่ยค่ะ เห็นไหม มะเขือเปราะ มะเขือเปราะ อืม มะเขือเปราะ ดกด้วยนะ นี่ทั้งๆที่เราไม่ค่อยได้รดน้ำมัน มันก็ยังมีลูกให้เรากิน ปลูกเถอะค่ะ มะเขือเนี่ยค่ะ มะเขืออะไรก็ได้ อืม เนี่ยค่ะ นะ เออ ลูกเหลืองๆนี่ มันแก่จัด อาจจะเอาไว้ทำพันธุ์ เนี่ย ตัดไปเลย เนี่ยค่ะ เนี่ยตัดไปเลยค่ะ ตัดไปเลย ต้นมันจะได้แข็งแรง งดงามดี เจริญงอกงามดี อืม แก่ๆนี้มีเม็ดเราก็กินได้นะ เราไปชุบไข่ จิ้มน้ำพริกกันดีกว่า อืม ต้นนี้เห็นไหมเขายังงามนะ อาจจะมีใบแดงๆบ้าง ไม่ว่าจะเป็นอะไรล่ะ ต้นไม้หรืออะไรก็แล้วแต่นะ แม้แต่คนหรืออะไรเนี่ย เราก็ต้องดูแลสัตว์เลี้ยงก็เหมือนกัน เราเลี้ยงมันเราก็ต้องหมั่นดูแลมันนะคะ อันนี้ก็เช่นกันค่ะ เมื่อเช้านี้ยายก็มารดน้ำฉ่ำๆไปละ นะ ฉ่ำๆไปละ เนี่ย บางใบก็แดง เพราะเราไม่ได้อยู่ดูแลมันทั้งตลอดอะค่ะ เนี่ย นี่ มะเขือเปราะ อ่ะ ตัดเลย อ่ะ ลงลงใน ในถัง ในกระมังนี้เลยค่ะ นี่ อันนี้แก่แล้ว ตัดไปเลย เราไม่ไว้ทำพันธุ์ เพราะพันธุ์เรามีละ มีอยู่สองลูก เก็บใส่ตู้เย็นไว้ มีเป็นร้อยร้อยเมล็ดเลยอ่ะ อ่า นี่ค่ะ นะ ตัดไป เนี่ยปกติใบก็จะไม่แดงอย่างนี้นะ ถ้าเรารดน้ำมันฉ่ำๆเนี่ย อันนี้เราก็ไม่ได้รดเพราะว่าไม่ได้อยู่บ้าน ก็โอเคพามา อัปเดต มะเขือของเราที่ลงกระถาง นะ ถ้าเราไม่ค่อยมีเวลาดูแลเดี๋ยวลงดินเลย ลงดินนี่แต่งสาวได้ดีด้วยเหมือนต้นตรงโน้นนะคะ เป็นปีๆแล้วก็ยังไม่ตายค่ะ มีให้กินตลอด เนี่ยออกลูกมาอีกเล็กๆเนี่ยค่ะ นะ นะพามาเก็บ ปลอดสารพิษค่ะ รดน้ำธรรมดามีน้ำขี้วัวน้ำซาวข้าวน้ำจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง เอาพวก กล้วยงอมๆเดี๋ยววันนี้ยายเอากล้วยงอมๆมาฝังไว้ดีกว่า มันก็จะเป็นปุ๋ย พอเรารดน้ำมันก็ย่อยสลายไปนะ โอเคแค่นี้แหละ ฝากปลูกกันค่ะมีดินก็ลงดินมีกระถางก็ลงกระถางแต่ต้องหมั่นรดน้ำบ่อยๆโอเค ขอให้ทุกคนโชคดีในทุกๆเรื่องสุขภาพแข็งแรงกันนะคะสวัสดีค่ะ